หน่อไม้หนึ่งหน่อนะครับ ได้ผัดใส่ไก่หนึ่งจาน แล้วก็ทำส้มตำหน่อไม้ ไม่ใช่ซุปนะ ผมทำแบบส้มตำมะละกอตำแตงเลยนะครับ ในสองเมนู วัตถุดิบหลักวันนี้ก็คือหน่อไม้นะครับผม นำไปปอกเปลือกออกให้หมดนะครับ เหลือแต่เนื้อด้านในคือเนื้อหน่อไม้ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็เอามาหั่นอีกชั้นหนึ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอาแบบตามใจชอบเลยแล้วกันเนาะ แต่บางคนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปต้มก่อนเนาะ เป็นต้มทั้งหน่อนั่นแหละ ปอกเปลือกแล้วไปต้มทั้งหน่อ หรือไปเผานะครับ นะ แล้วก็เอามาทำเป็นชิ้นด้วยส้อมเนาะนะครับ แต่ผมทำแบบนี้สะดวกดีนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นว่าเฆี่ยนหน่อไม้นะครับ ผมต้มกับเกลือนะครับ เพื่อล้างเอาความขมออกจากตัวหน่อไม้นะครับ ต้มสองน้ำนะครับ น้ำแรกก็คือต้มด้วยน้ำเกลือ น้ำที่สองก็คือต้มน้ำเปล่าเฉยๆนะครับ ต้มเพื่อล้างเกลือออกนะครับผม อันนี้เป็นสันในไก่นะครับ ไก่ไม่มีกระดูกนะ ก็จะมาทำเป็นสองเมนูนะครับ เมนูหนึ่งก็เป็นหน่อไม้ ผัดหน่อไม้นะครับ ผัดกับหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ อีกเมนูหนึ่งก็ว่าจะชุบแป้งทอดนะครับ อันนี้สำหรับผัดใส่กับหน่อไม้นะครับ สิหั่น สิแล่ชิ้นประมาณนี้ครับ เจียวกระเทียมสับในน้ำมันร้อนนะครับผม ให้ได้กลิ่นหอมนะครับ ไม่ต้องถึงกับสุกแบบเหลืองเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสัมผัสจะไม่อร่อยเวลา ผมชอบเคี้ยวกระเทียมนะครับ ชอบเคี้ยวกระเทียมแบบกรุบๆนะครับ แล้วก็เทส่วนเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปผัด ผมผัดเกือบสุกเลยนะครับ 80-90% เลยนะ เกือบสุกนะครับ แล้วก็ใส่เห็ด อันนี้มีเห็ดด้วยเนาะ เตรียมเห็ดมาด้วย เพิ่มรสชาติ เพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับ ปรุงรสก่อนนะครับ ปรุงรสด้วยผงชูรส นะครับ แล้วก็นี่อีกผงหนึ่ง <laughs> นะครับ รสดีครับ รสหมู แล้วก็ตาม อันนี้ผงชูรสนะ รอบแรกคือน้ำตาลนะครับ น้ำตาลใส่เยอะหน่อย ผงชูรสก็ใส่นิดหน่อยนะครับ นี่ ตามด้วยนี่เลย ซอสฝาเขียวนี่ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย ตอนแรกเตรียมน้ำปลามาด้วยนะ ซอสฝาเขียวผมลงไปเยอะเลย ดีที่รสชาติมันออกมากลมกลืนกัน มีเห็ดด้วยนะครับ ไม่งั้นได้ร้องไห้กันแน่นอนนะ ได้แก้กัน ผมใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะครับ เพิ่มสีสันให้มันดูเข้มๆนิดนึงนะ ไม่นิดนึงอะ เข้มมากเลย นี่ พอเห็ดพอไก่สุกแล้วตามด้วยนี่ครับ วัตถุดิบหลักของวันนี้คือหน่อไม้ครับ เป็นหน่อไม้พันธุ์ไหนก็ไม่รู้นะ หน่อไม้ตงบ่นะครับ อาจจะใช่ ไผ่ตง ไผ่ตงเนาะ ก็หน่อไม้ก็สุกแล้วเนาะ ไม่ขมแล้วครับ นี่ ขอแค่ไก่กับเห็ดสุกนะครับ อันนี้คลุกให้เข้ากับเครื่องปรุงเฉยๆนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธี ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้ทันทีครับผม หน่อไม้หนึ่งหน่อนะครับ ได้ผัดใส่ไก่หนึ่งจาน แล้วก็ทำส้มตำหน่อไม้ ไม่ใช่ซุปนะ ผมทำแบบส้มตำมะละกอตำแตงเลยนะครับ ในสองเมนู